สวัสดีครับพี่น้องชาวว่าวนะครับอ่าวันนี้เรามาชมการนี่ตอนนี้ก็ เตรียมความพร้อมนะครับ ก่อนจะขึ้นบินครับ เป็นว่าวของน้องเลียนะครับ เสื้อสีชมพูนะครับนู่นใส่คาถาอาคมแล้วนะครับ นี่ครับเป็นว่าวขนาดเมตรเจ็ดสิบนะครับ น้องมันบอกนะครับ ดูธันวาธันวาทำให้ดูนี่เมตรเจ็ดสิบจริงไหม ดูครับดูน้องธันวาวัดวัดความ <laughs> วัดความยาวของว่าวนะครับเมตรเจ็ดสิบครับยังไม่ถึง ปีกโลกเลยนะครับนี่ นี่ครับ เมตรเจ็ดสิบจริงหรือเปล่า
พร้อมแล้ว
ยังยังแป๊บนึงก่อนครับ ขออีกหนึ่งครับ ดูครับ นี่ครับดูนะครับดูนะครับ ดูนะครับ ความพร้อมนะครับ
พร้อมแล้วนะพร้อมบอกนะจะได้กดไลค์
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งครับอย่าเพิ่งครับ อ่านี่ครับดูครับนี่ครับ นี่นะครับ เป็นว่าวเมตรเจ็ดสิบครับของน้องเลียนะครับนู่นเอาเชือกไปมัดไว้กับต้นไม้ไว้ยังครับ
เฮ้ย
ไปเชือกไปมัดไว้กับต้นไม้ไว้เลยครับกลัวดึงไม่อยู่นะครับ แหมดึงอยู่ดึงอยู่ลมแรงนะครับ ดูลมนะครับนู่น ดูลมนะครับ เป็นลมฝนนะครับ ไม่ใช่เล่นๆนะครับ เมื่อวานน้องธันวายก็ลอยมาแล้วนะครับ
ไม่กล้าแล้ว
ยังเริ่ม TikTok ยัง
ยังแป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งครับโอเคนะครับ นี่นะครับนี่ น้องท่านอ่าน้องนันนี่ว่าไงครับ สู้ตายไหมโอเคนอนหลับเลยครับ <laughs> นี่นะครับ เตรียมความพร้อมแล้วนะครับผม
เอ๊ะ
ตอนนี้ก็เตรียมความพร้อมที่จะขึ้นบินนะครับ
ปล่อยมันนะเจ๊อะ
อ่าโอเคครับเดี๋ยวเจอคลิปเต็มนะครับ อ่า โอ้เธอหวานเจี๊ยบรักนะ
ทั้งสองรอบ
แจ๊ะแจ๊ะ นี่ครับ สวยงามนู่นคน
น้องๆนั่นร้านอยู่ข้างหลังให้หมดนะ เดี๋ยวเราเหยียบหาง
ไปวิ่งว่าวแล้วปล่อยนะครับโอเคนะครับผม